สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้เรามาดูดับ 10 บนขั้นเทพคู่คี่นะครับ พร้อมกับดับ 10 บน 3 สูตร ก่อนอื่นเรามาดูคำเตือนกันก่อน คำเตือน ข้อมูลและแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลข เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการชม ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ สำหรับงวดที่ผ่านมานะครับ สูตรนี้นะก็หลุดนะครับ ก็ เวลาหลุดแล้วก็ไม่น่าจะหลุดซ้ำนะครับ สถิติ สูตรนี้ 2 ปีกว่านะ ตั้งแต่ปี 66 67 และก็ 68 ใช้จริงนะ 50 กว่างวด เมื่อหลุดแล้วไม่เคยหลุดซ้ำนะครับ ย้ำนะ หลุดแล้วไม่เคยหลุดซ้ำนะครับสำหรับสูตรดับ 10 บนขั้นเทพคู่คี่นะครับ สูตรนี้นะครับ สูตรที่ 1 นะ เราใช้ 2 สูตรด้วยกันนะครับ สูตร 1 12 บวกหน่วย 2 บวก หน่วย 4 ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่บวก 1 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 สูตรที่ 2 นะครับ ร้อยบนบวกหน่วยล่าง บวกหน่วย 3 ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่บวก 2 บวก 2 บวก 2 แล้วก็บวก 2 นะครับ ใช้ 2 สูตรในการหาเลขดับนะครับ ก็ ผมจะใช้สถิติงวดตั้งแต่งวดที่ 36 นะครับ เอามาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเรามาดูกันเลยนะครับ เนี่ยครับ งวดนี้ออก 36 งวดที่ 36 ออก 336 เราให้ดับที่ 5 กับ 7 นะครับ ก็ผ่านนะครับ สูตรนี้ดับ 2 ถึง 3 ตัวเท่านั้นนะ ดับคู่คี่ด้วยนะครับ 2 ถึง 3 ตัวเท่านั้นนะครับ เรามาดูสถิติพร้อมๆกันแล้วค่อยมาคำนวณนะครับ ก็เนี่ยครับ เวลาหลุดแล้วไม่หลุดซ้ำนะครับ 2 ปีกว่าแล้วนะสูตรนี้นะ ใช้จริงนะครับ ไม่ได้เอาสถิติมาอย่างเดียวเป็นสูตรที่ผมคิดค้นขึ้นแล้วก็ใช้จริงๆมานะครับท่านผู้ชม 2 ปีกว่านะ เนี่ยครับ นี่งวดสุดท้ายของปี 67 แล้วก็มาเริ่มเนี่ย 68 นะครับ ก็เดินต่อนะ ยาวเลยแล้วก็มาหลุดอีกครั้งก็เนี่ยครับแล้วก็กลับมาเดินต่อนะ คือหลุดแล้วไม่หลุดซ้ำนะสูตรนี้นะ2 ปีแล้วนะท่านผู้ชมนะไม่เคยหลุดซ้ำนะครับ เนี่ยครับงวดที่54นะออก227ออก179ก็ผ่านแล้วก็มาหลุด แล้วก็กลับมาเดินอีก2งวดนะ แล้วก็มาหลุดงวดล่าสุดออก392หลัก10ก็คือ9เนี่ยครับ หลุด นะมี FC บางท่านก็บอกว่ามันหลุดบ่อย ก็ไม่ชอบก็มีหลายท่านก็ติดตามนะแล้วผมก็ เป็นสูตรหลักอีกสูตรหนึ่งที่ผมใช้ประกอบย้ำนะเป็นสูตรหลัก10สูตรหลักสูตรหนึ่งที่ผมต้องดูข้อมูลนี้ประกอบทุกงวดท่านผู้ชมเพราะเป็นสูตรที่ เคยมีปีหนึ่งปี66นี่ไม่หลุดเลยนะท่านผู้ชมนะผม ใช้จริงๆเนี่ยปีตั้งแต่ปลายปี65นะแต่มาเริ่มเดินดีจริงๆปี66ไม่หลุดเลยนะเพิ่งมาเริ่มหลุดปี67 68นี่แหละแต่ของสถิติของเขาก็คือหลุดแล้ว ไม่เคยหลุดซ้ำนะ เนี่ยครับหลุดมา9เรามาดูงวดนี้กันท่านผู้ชมว่ามันจะดับตัวไหนหลุดแล้วไม่หลุดซ้ำนะสำคัญมากนะท่านผู้ชมนะงวดนี้นะจับตาดูให้ดีสำหรับสูตรนี้นะครับผมมั่นใจว่าเอาอยู่นะ เขาจะยังรักษาสถิติยังไม่เคยหลุดซ้ำนะหลุดแล้วไม่หลุดซ้ำเรามาดูสูตรที่1สูตรที่1เนี่ย12บวกหน่วย2บวกหน่วย4 12ก็คือ1หน่วย2ก็คือ7 1บวก7ได้8แล้วก็บวกหน่วย4ก็คือ6นะครับ8บวก6ได้4นะ ก็เดี๋ยวผมเขียนลงไปเลยนะครับจริงๆผมก็เขียนไว้แล้วแหละแต่ก็ ทวนให้ FC ได้ทราบนะครับก็ ผมใช้สีน้ำเงินสำหรับสูตรแรกนะครับ4นะครับ4บวกทีละ1แต้มนะ4 5 6 7 8นะครับ4 5 6 7 8สูตรที่2ร้อยบนบวกหน่วยล่างบวกหน่วย3ร้อยบนก็คือ3 3บวก6ก็คือ9นะเอา9ไปบวกกับหน่วย3ก็คือ9 9บวก9ก็คือ8นะท่านผู้ชมนะ สูตรที่2เด่น8ผมใช้สีแดงนะ8บวกทีละ2แต้ม8 0 2 4แล้วก็6ครับ สูตรที่ 1 เด่น 4 5 6 7 8 สูตรที่ 2 8 0 2 4 6 วิธีการทำนะครับเราหาเลขดับ 10 บนขั้นเทพคู่คี่โดยการหาตัวเลขที่ไม่มีใน 2 สูตรนี้ท่านผู้ชมนะ ที่ไม่มีใน 2 สูตรนี้อย่างสูตรที่ 2 นี่มี 8 0 2 4 6 เป็นเลขคู่หมดเลย แสดงว่าไม่ใช่เลขคู่ละนะ เลขคี่ 5 กับ 7 มีตัวเลขที่ไม่มี 1 3 9 ไม่มีนะท่านผู้ชมนะ1 3 9 ไม่มีนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ดับ 10 บนขั้นเทพของเรางวดนี้นะ 1 3 9 1 3 9 นะดับ 10 บนขั้นเทพคู่คี่งวดนี้ดับ 1 3 9 นะครับไม่มี 1 ไม่มี 3 ไม่มี 9 นะท่านผู้ชมนะ หลุดแล้วไม่เคยหลุดซ้ำผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะถ้าเขายังรักษาสถิติอยู่เนี่ย 10 บนงวดนี้ไม่มี 1 ไม่มี 3 ไม่มี 9 มั่นใจมากท่านผู้ชมนะย้ำนะ งวดนี้มั่นใจมากหลุดแล้วไม่หลุดซ้ำนะ ก็ทีนี้เรามาดูดับ 10 บน 3 สูตรนะครับผมใช้แค่ 3 สูตรนะครับงวดที่ผ่านมานี่ดับ 10 บน 4 สูตรหลักของเรานี่ดับผ่านหมดนะท่านผู้ชมนะแต่ว่างวดนี้เนี่ย ผมจะใช้สูตรดับ 10 บน 3 สูตร โดยสูตรนี้เป็นสูตรเก่าที่เดินดีมากท่านผู้ชมยังไม่เคยหลุด 50 กว่างวดแล้วนะ 50-60 งวดละ ผมเพิ่มมาให้อีก 2 สูตรก็คือ สูตร 2 กับสูตร 3 ก็เป็นสูตรเก่าที่ผมพักไว้แต่ผม จะดูที่ตัวเลขงวดปัจจุบันเป็นหลักนะผมจะใช้ 3 สูตรนี้เป็นหลักนะครับ ซึ่งตัวเลขเมื่อเทียบกันแล้วก็ ดับ 10 บน 4 สูตรหลักก็ดับตัวเดียวกันเลยท่านผู้ชมนะไม่ได้ต่างกันผมก็เลยเลือกใช้ 3 สูตรนี้นะ ก็สูตรที่1นะร้อยบนบวกหน่วยล่างคูณ3นะครับสูตรที่2ร้อยบนบวก9สูตรที่3ก็104บวก14แล้วก็บวกหน่วย4นะครับ เรามาดูสถิติทั้ง 3 สูตรแล้วค่อยมาคำนวณนะครับผมใช้สถิติงวดที่ออก481เป็นสถิติงวดแรกนะครับ เอาสถิติมาให้ชมประมาณ30 งวดเท่านั้นนะที่เหลือลองไปคำนวณย้อนหลังดูนะครับ30 งวดยังไม่หลุดนะครับสำหรับ3สูตรนี้ เรามาดูสถิติกันเลยนะครับ เนี่ยครับผลรางวัลออก392นะครับ392นะครับ เราให้ดับที่หลัก10สูตรที่1ดับ3สูตรที่2ดับ2แล้วก็สูตรที่3ดับ8นะท่านผู้ชมนะ2 3 8ก็ถือว่าผ่านนะครับทั้ง3สูตร เรามาคำนวณงวดนี้กันท่านผู้ชมสูตรที่1นะ ร้อยบนบวกหน่วยล่างคูณ3ร้อยบนก็คือ3หน่วยล่างก็คือ6 6 38 3บวก8ได้1ดับสูตรแรกดับ1สูตรที่2ร้อยบนบวก9ร้อยบนก็คือ3บวก9คงที่นะครับ3บวก9ก็ได้2นะ ดับตัวที่2ดับ2นะครับ สูตรที่3นะครับ104บวก14บวกหน่วย4 104ก็คือ7 14ก็คือ3หน่วย4ก็คือ6นะครับ7 3 6 7 3 6นะครับก็7บวก3ได้0 0บวก6ก็ได้6ดับ10บนสูตร3ดับ6สูตรที่1ดับ1สูตรที่2ดับ2สูตรที่3ดับ6ดับ1 2 6ดับ10บน3สูตรดับ1 2 6รวมกับดับ10บนขั้นเทพนะ รวมกับดับ10บนขั้นเทพ1 3 9นะ1นี่ชนกันเลยท่านผู้ชม1 3 9เพราะฉะนั้นรวมกันทั้งหมด1 2 3 6 9 1 2 3 6 9ดับ5ตัวท่านผู้ชมนะ ก็บอก FC ไว้ก่อนนะครับงวดนี้ดับ10บนคู่คี่นะ ของผมนั้นเน้นไปที่เลขคู่นะท่านผู้ชมนะย้ำนะ เด่นงวดนี้หลัก10ของผมก็คือเลขคู่นะจับตาดูเลขคู่ให้ดีสำหรับดับ10สำหรับเด่น10บนนะท่านผู้ชมนะ ก็สรุปอีกครั้งหนึ่งดับ10บนงวดนี้ทั้ง2สูตรคือดับขั้นเทพกับดับ3สูตรนะก็คือดับ1 2 3 6 9 1 2 3 6 9 ก็ FC ไปดูนะครับว่าเลขคู่เหลือตัวไหนบ้างนั่นคือเลขเด่นสำหรับที่ผมจะใช้ในงวดนี้นะท่านผู้ชมนะ นี่ก็เป็น ดับ10บน งวดนี้นะท่านผู้ชมทั้งขั้นเทพแล้วก็ดับ10บน3สูตรนะครับ สำหรับคลิปหน้าเรามาดูดับหน่วยบนกันนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ